สวัสดีครับ พบกับช่อง The Garage Master ครับ วันนี้ 300,000 กิโลเมตรนะครับ กับการเปิดฝาสูบครับ รถยนต์นิสสัน Navara D40 นะครับ มีอาการควันขาวและเครื่องยนต์ดับนะครับ หลังจากนั้นก็สตาร์ทไม่ติดเลยครับ เราจะเปิดฝาสูบเครื่องยนต์บล็อก YD25 นะครับในนิสสัน Navara D40 คันนี้กันครับ คันนี้นะครับท่านเจ้าของรถประสบปัญหาจากการใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดถูกใจนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเรา กับการซ่อมรถยนต์เชิงลึกนะครับ รถยนต์คันนี้นะครับเพิ่งซ่อมเครื่องยนต์มาครับแต่ไม่นานนะครับก็เกิดปัญหาครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของคันนี้กันครับ ใช้งานมา 303,344 กิโลเมตรนะครับมีปัญหาก็คือขับใช้งานอยู่ดีๆนะครับเกิดควันขาวนะครับเต็มถนนเลยนะครับหลังจากนั้นเครื่องยนต์ดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยครับไปชมกันครับ สวัสดีครับเคสวันนี้นะครับนิสสัน Navara D40 นะครับคันนี้ลูกค้าสไลด์มาจากทางด่วน M81 นะครับบางใหญ่กาญจนบุรีนะครับลูกค้าไปจังหวัดกาญจนบุรีครับปรากฏว่าขากลับเนี่ยนะฮะลูกค้าบอกว่ารถมีอาการควันขาวครับโขมงเลยนะครับที่บริเวณท้ายรถครับและหลังจากนั้นไม่นานนะครับเครื่องยนต์ก็ดับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดเลยนะครับ ทำการสไลด์มาหาเรานะครับในเวลากลางคืนครับพอเช้ารุ่งขึ้นนะครับเราตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่าช่างเทคนิคแจ้งครับว่าหัวฉีดสูบ4เนี่ยนะฮะมันหลุดออกจากตำแหน่งนะครับ มันหลุดออกจากเบ้านะฮะ เราก็ทำการตรวจสอบปรากฏว่าตัวสกรูนะครับที่ยึดนะครับประกับของตัวหัวฉีดสูบที่4เนี่ยนะครับมันเกิดการรูดครับ สืบไปสืบมานะครับ สอบถามท่านเจ้าของรถแจ้งว่ารถคันนี้เพิ่งเปิดฝาสูบมาครับแล้วมีการแก้ไขในบริเวณนี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นไปได้ว่าตัวเกลียวที่ล็อกประกับของตัว หัวฉีดเนี่ยนะฮะมันเกิดการเสียหายครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดของคันนี้กันครับ ท่านเจ้าของรถโทรเข้ามาหาเราตอนหัวค่ำนะครับ บอกว่ากำลังจะสไลด์รถเข้ามาครับ แล้วเราก็รอรับครับ ปรากฏว่าเราตรวจสอบเจอเบื้องต้นเลยนะฮะทำไมหัวฉีดสูบที่ 4 ถึงดิ้นได้ขยับได้แบบนี้นะครับ ซึ่งมันผิดปกติแน่นอนเลยครับ มันจะมีปัญหาอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องทำการตรวจสอบต่อไปครับ นี่ฮะ ตัวซีลแป๊บหัวฉีดก็มีปัญหาขาดนะครับซึ่งมันผิดปกติแน่นอนครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดฝาครอบวาล์วในวันพรุ่งนี้ครับว่ามันมีอะไรผิดปกติครับเพื่อพิสูจน์นะฮะเราเปิดฝาครอบวาล์วออกมานะครับ ก็ปรากฏว่านะครับภายในตัวเครื่องยนต์เนี่ยนะมันใสผิดปกติครับเป็นไปได้ว่าโซล่ารั่วนะครับ แต่อะไรที่ทำให้รั่วนะครับ เราตรวจสอบแล้วปุ๊บเนี่ยนะฮะประกับล็อกหัวฉีดสูบที่4เนี่ยมันดิ้นได้แบบนี้ซึ่งมันผิดปกติครับหัวฉีดจะต้องอยู่แน่นเลยนะฮะต้องดิ้นไม่ได้แล้วก็ตัวบริเวณแป๊บไหลกลับเนี่ยแป๊บน้ำมันไหลกลับเนี่ยมันแตกมันขาดนะครับ ซึ่งแสดงว่าตัวหัวฉีดเนี่ยมันดิ้นได้มันดิ้นจนขยับได้นะครับ ก็แสดงว่าสกรูตัวนี้ไม่แน่น หรืออาจจะเกิดปัญหาจากตัวเกลียวนะครับที่ยึดกับตัวฝาสูบซึ่งมีปัญหาได้ครับ เราทำการตรวจสอบตัวสกรูนะครับ ก็ปรากฏว่าสกรูเนี่ยเกลียวไม่ได้เสียนะครับ แล้วเราก็ขันน็อตนะครับขันดูมันไม่สามารถที่จะขันแน่นได้แล้วครับ แล้วก็สกรูผิดปกติครับ แน่นอนครับคันนี้เกลียวหวานครับที่บริเวณฝาสูบครับท่านเจ้าของรถบอกว่าคันนี้เคยเปิดฝาสูบมาแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะใช้ฝาสูบเดิมแล้วเพราะมันซ่อมมาหลายรอบแล้วนะครับเราบอกว่าโอเคงั้นไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเราจะถอดออกมาตรวจสอบก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะเราก็ตรวจสอบนะฮะ ว่าฝาสูบมันสามารถที่จะใช้งานกลับไปได้หรือเปล่านะครับจริงๆสามารถที่จะซ่อมกลับไปได้นะครับแต่ท่านเจ้าของรถบอกว่าฝาใบเนี่ยเคยปาดมาแล้วนะครับ2ครั้งนะครับก็ไม่อยากจะใช้อีกแล้วเราก็บอกว่าโอเคถ้าอย่างนั้นเมื่อไม่อยากใช้แล้วเดี๋ยวเราหาฝาใหม่นะครับที่เป็นฝาซิงกงมาเปลี่ยนเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะไม่ต้องไปแก้เกลียวนะครับที่บริเวณฝาสูบเดิมแล้วนะฮะเรามาตรวจสอบกันครับนี่คือสกรูที่ยึด หัวฉีดครับระหว่างที่สูบด้านขวานะฮะคือปกตินะฮะของเดิมโรงงานกับด้านซ้ายเนี่ยคือเป็นสกรูที่ยาวกว่าปกติก็แสดงว่าเกิดการลูดมานะครับแล้วเกิดการตับเกลียวใหม่นะครับซึ่งมันเอาไม่อยู่ครับมันไม่สามารถรักษาแรงดันได้เราหาตัวฝาสูบมาครับเราได้ฝาสูบมาใหม่แล้วเองก็ตามนะครับแต่ต้องทำการแก้ไขเปลี่ยนยางตีนวาล์วครับเพราะจะได้ใช้งานยาวๆครับถ้าสมมติว่าเราไม่เปลี่ยนยางตีนวาล์วเดี๋ยวใช้งานไม่นานเดี๋ยวควันขาวอีกนะฮะเราเปลี่ยนจากการเปลี่ยนเลยฮะแล้วก็ทำการตรวจสอบนะครับระยะห่างของตีนวาล์วครับตรวจสอบลูกถ้วยนะครับรักษาเรื่องของการ ป้องกันการรั่วของหน้าวาล์วเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวบ่าวาล์วโอเคไหมทุกอย่างโอเคครับเราทำการเปลี่ยนยางตีนวาล์วนะครับการเช็ควาล์วนะครับแล้วก็ทำการประกอบได้เลยฮะเราทำการอัดกาวใหม่ทุกจุดเลยนะครับบริเวณฝาท้ายของฝาสูบเนี่ยนะฮะมันจะเป็นฝาประกบ ซึ่งเราไม่ไว้ใจนะครับเราถอดออกมานะครับทำความสะอาดแล้วอัดกาวตรวจสอบโอลิงต่างๆนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะฮะแล้วอัดกาวใหม่นะครับขันปอนนะครับเพื่อจะใช้งานได้อย่างยาวๆครับไม่ใช่ว่าได้ฝาสูบมาปุ๊บเนี่ยนะฮะจะใส่ได้ทันทีไม่ใช่นะฮะเราต้องทำการแก้ไขนะครับหรือปรับปรุงนะครับอุปกรณ์อะไรก่อนที่เราจะนำใส่ไปในเครื่องยนต์ครับเพื่อความพร้อมนะครับที่จะสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานครับจะได้ไม่เกิดปัญหาในระหว่างการใช้ครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญนะครับหลังจากนั้นนะครับประเก็นฝาสูบเราเบิกแท้มาเลยฮะเราตรวจสอบแล้วทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการพ่นสเปรย์ทองแดงนะเพื่อเคลือบนะฮะเพราะว่ารถเมื่อผ่านการใช้งานไปแล้วเนี่ยหน้าสัมผัสมันไม่ 100% ครับเราจำเป็นที่จะต้องทำการเสริมนะครับการซีลนะครับให้ดีนะครับหลังจากนั้นเราทำการขันปอนนะครับตามค่ามาตรฐานของนิสสันนะครับซึ่งของนิสสันเองเนี่ยการขันประเก็นฝาสูบนะครับการขันฝาสูบ torque ฝาสูบเนี่ยนะครับจะอาจจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับซึ่งเขาใช้ทั้งแรงขันนะฮะแล้วก็ขันออกนะครับเพื่อจะเกิดการคลายตัวนะครับหรือเพื่อจะเกิดการคลายตัวแล้วก็กดซ้ำเข้าไปนะครับแล้วก็ขันองศาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะของนิสสันค่อนข้างละเอียดนะฮะแล้วก็แรงขันต่างๆนะครับการขันองศาต่างๆจะต้องทำตามมาตรฐานตามคู่มือแนะนำเลยนะครับทุกอย่างต้องเป็นไปตามข้อกำหนดนะฮะลำดับการขันแรงขันองศาการขันนะฮะทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานครับเราก็ค่อยๆทำไปทีละขั้นตอนนะฮะก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับหลังจากนั้นก็ทำการประกอบชิ้นส่วนนะครับ ก็คือตัวเพลาลูกเบี้ยวนะครับทั้ง ไอดี และไอเสียนะครับ กลับเข้าไปนะครับตามจุดต่างๆที่เราตรวจสอบนะฮะแล้วก็ทำการหล่อลื่นนะครับเป็นระยะนะครับเราทำการหล่อลื่นนะฮะแล้วก็ขันปอนนะครับเพื่อจะทำให้งานออกมาดีที่สุดนะครับความสะอาดนะครับแรงขันนะครับแล้วก็อุปกรณ์อะไหล่นะครับที่มีมาตรฐานนะครับเราคัดเลือกคัดสรรมาอย่างดีครับ หลังจากที่เราทำการติดตั้งเพลาลูกเบี้ยวไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะใส่ตัวประกับเพลาลูกเบี้ยวนะครับ แล้วก็ขันปอนนะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับ การขันปอนถือว่าสำคัญมากในการทำงานนะครับลำดับการขันนะครับ แล้วก็แรงขันที่ใช้นะครับ รวมทั้งเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ อีกหลายๆอย่างนะครับ ที่คู่มือเนี่ยนะครับ แนะนำเราไว้นะครับ แล้วก็ทำตามทั้งหมดนะฮะ และตอนนี้นะครับในส่วนของฝาสูบก็เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการตรวจสอบนะครับโซ่ timing นะครับแล้วก็อุปกรณ์หัวฉีดนะครับ ทุกอย่างนะครับแหวนไหลกลับรางนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่เพราะรางมันแตกนะครับรางไหลกลับนะฮะ ตัวราวรางของไหลกลับตัวที่เป็นแป๊บเหล็กเนี่ยนะครับ เราทำการล้างท่อไอดีนะครับ แล้วก็ประกอบท่อไอดีกลับเข้าไปนะครับประเก็นทุกตัวเราทำการพ่นสเปรย์ทองแดงใหม่ทั้งหมดนะฮะ เพื่อเก็บงานเนียนๆนะครับ อุปกรณ์นะครับ ฝาครอบต่างๆ ซีลต่างๆนะครับ เราแก้ไขใหม่ทั้งหมดนะฮะเพื่อให้งานออกมาอย่างดีนะครับ การขันปอนบริเวณหัวแคมนะครับ ฝาครอบหน้านะครับ O-ring ต่างๆนะครับ เราแก้ไขเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับ เพื่อจะป้องกันการรั่วในอนาคตนะครับ จุดไหนที่มันดูไม่ดีแล้วเราก็จะทำไปเลยนะครับ เพื่อให้งานออกมาสมบูรณ์และสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับ ไม่ต้องแก้ปัญหาซ้ำนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือคันนี้นะครับ ตัวแป๊บของตัวซีลของแป๊บหัวฉีดสูบที่4มันขาดนะครับ เราทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วทำการตรวจสอบฝาครอบวาล์วด้วยว่ารั่วหรือเปล่านะครับ เพราะมันมีแรงกระแทกจากตัวหัวฉีดที่มันกระเด้งขึ้นมา ที่มันลอยขึ้นมาหลังจากที่เจอกำลังอัดนะครับทุกอย่างโอเคครับ เราทำการติดเครื่องยนต์นะครับทำการทดสอบนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเลยฮะติดง่ายเดินนิ่มเดินเรียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเดินเบานะครับ แล้วก็เราเร่งเครื่องยนต์นะครับ ก็ยังสามารถที่จะให้การตอบสนองที่ดีครับ หลังจากที่เราทำการประกอบฝาสูบไปแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเราต้องทำการตรวจสอบว่ามีการอาการน้ำดันไหมมีอาการดันออกมาของแรงอัดหรือเปล่านะครับ เราทำการตรวจสอบตามขั้นตอนครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะนำรถออกไปวิ่งทดสอบครับ ตอนนี้นะครับรถพร้อมแล้วนะครับ พร้อมที่จะวิ่งทดสอบแล้วครับ จริงๆแล้วเนี่ยเคสนี้นะครับเพียงแค่เกลียวของฝาสูบนะครับที่ทำการยึดตัวสกรูนะครับของหัวฉีดสูบที่4เนี่ยมันรูดนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องทำการแก้ไขนะครับ โดยการเปลี่ยนฝาสูบใหม่เลยนะครับ เพราะว่าเพื่อความชัวร์ครับลูกค้าบอกว่าไม่อยากจะใช้ฝาสูบใบนี้แล้วเพราะแก้มาหลายรอบแล้วนะครับ ไม่หายสักทีนะครับ เราบอกว่าได้เลยไม่มีปัญหา เราเปลี่ยนฝาสูบเซียงกงให้ที่เป็นฝาสูบมาตรฐานนะครับ คุณภาพดีนะครับ เราเลือกมาแล้วนะครับ ว่าเป็นฝาสูบที่ไม่ได้ผ่านการใช้งานมาอย่างหนักนะครับ ตรวจแล้วผ่านเนี่ยเราใช้นะครับ แล้วก็เป็นฝาสูบที่ยังไม่เคยใส่หน้ามานะครับ ถือว่าโอเคเลย เราขับทดสอบนะก็ถือว่าผ่านครับเครื่องยนต์เดินนิ่มเลยนะครับขับอัตราเร่งดีอะไรดีทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างโอเค สามารถที่จะกลับบ้านได้ครับ โอเคครับกลับบ้านได้ครับสำหรับเคสนี้นะครับ การเปลี่ยนฝาสูบนะครับ เนื่องจากตัวเกลียวที่บริเวณฝาสูบนะครับ เกลียวสำหรับยึดหัวฉีดสูบที่4เนี่ยมันรูดนะฮะเราจะการเปลี่ยนฝาสูบไปเลยครับ และแก้ไขทุกอย่างกลับมาดีใช้งานได้ดีเหมือนเดิมครับ โอเคครับ